วันนี้ผู้ว่ากรุงเทพมหานครลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์ฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาลโดยในพื้นที่ของกทม.มีการเปิดให้บริการในทั้งหมด 25 จุดและภาพรวมตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาพบว่าระบบการฉีดวัคซีนไม่มีปัญหาโดยที่ประชาชนที่เข้ารับการฉีดวัคซีนจะได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกาโดยผู้ว่ายืนยันว่าประชาชนทุกคนจะได้รับวัคซีนและมีวัคซีนเพียงพอค่ะ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมจุดบริการฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาล 3 จุดจาก 25 จุดที่เปิดให้บริการพร้อมกันวันนี้เป็นวันแรก ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวว่าตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ระบุให้วันนี้เป็นวันแรกในการเปิดให้ประชาชนทั่วไปได้เข้ารับการฉีดวัคซีนพร้อมกันทั่วประเทศโดยกรุงเทพมหานครมีจุดบริการฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาลทั้งหมด 25 จุด แต่ละจุดจะเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไป ซึ่งหากมีวัคซีนเข้าสู่ระบบได้เต็มจำนวนตามที่ตั้งเป้าไว้ จะทำให้จุดบริการฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาลมีประสิทธิภาพในการฉีดวัคซีน 60,000 ถึง 70,000 โดสต่อวัน โดยยืนยันว่าประชาชนจะได้รับวัคซีนอย่างเพียงพอส่วนประชาชนที่ลงทะเบียนขอรับวัคซีนผ่านระบบหมอพร้อมก็สามารถเข้ารับวัคซีนได้ที่โรงพยาบาลตามที่กำหนด
วันนี้ เป็นวันแรกที่ท่านนายกรัฐมนตรี ให้ปูพรมฉีดพร้อมกันทั่วประเทศเลยนะครับในกรุงเทพมหานครเนี่ย ตรงนี้จุดที่ฉีดนอก โรงพยาบาลแล้วก็ในโรงพยาบาลอีก126 แห่งแล้ว
อย่างที่กทม
จากที่อื่นแต่กทมเนี่ย
ยืนยันว่าพอแน่นอน
พ อทุกวันอย่างวันนี้เราลงทะเบียนไป500ก็คือ500นะครับพอสบายใจได้
มากันได้ทุกวันเลย
นะ
สำหรับจุดบริการฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาลในพื้นที่กรุงเทพมหานครจำนวน 25 จุด โดยประชาชนจะได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกาทั้งหมด เนื่องจากวัคซีนชนิดนี้สามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้รวดเร็วภายใน 2-3 สัปดาห์ และเมื่อรับเข็มแรกไปแล้วสามารถทิ้งระยะห่างได้นานถึง 4 เดือน สำหรับจุดบริการฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาลที่ผู้ว่ากรุงเทพมหานครลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมในวันนี้มีด้วยกันทั้งหมด 3 จุดได้แก่หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยหอการค้าเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาโดยตั้งเป้าให้บริการฉีดวัคซีนจำนวน 50 คนต่อวัน จุดต่อมาคือบริเวณธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่และจุดสุดท้ายไอคอนสยามเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาตั้งเป้าให้บริการฉีดวัคซีน 60 เข็มต่อวัน โดยทีมแพทย์จากโรงพยาบาลศิริราชเป็นผู้ดูแล ทั้งนี้สำหรับหน่วยความร่วมมือบริการฉีดวัคซีนโควิด-19 กรุงเทพมหานครหอการค้าไทยตั้งเป้าหมายการให้บริการฉีดวัคซีนกับประชาชน 2,000 ถึง 5,000 คนต่อวัน โดยบริการฉีดวัคซีนแก่ประชาชนที่ลงทะเบียนผ่านโครงการไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัย Safe Bangkok ทั้ง 3 ช่องทาง ได้แก่เว็บไซต์ www.thairuamjai.com แอปพลิเคชันเป๋าตังและร้านสะดวกซื้อที่ร่วมโครงการ